อ่า อันนี้นะครับกับ อี พี ที่ห้านะครับ ตอนที่ห้านะครับ เรื่องห้องจริงห้องปลอมหมากเป็นหมากตายนะครับ อ่า คือถ้าเราอยากจะรู้ว่าหมากในกระดานของเรามันจะอยู่หรือรอดได้ยังไงนะครับ เราก็ต้องมารู้เรื่องนี้ก่อนนะครับ อ่า แล้วเรื่องนี้มันจะจะนำไปสู่เรื่อง Life and Death นะครับ เป็นหรือตายนะครับ อ่า มาเริ่มกันเลยนะครับ อันนี้นะครับ เรามาดูก่อนนะครับว่าห้องจริง คืออะไรนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมขอขอย้าย นิดนึง <laughs> แหมมาจัด จัดกระดานกลาง อี พี นะครับอ่าแล้วผมมีผู้ช่วยสอนด้วยนะครับนี่ครับ อ่ามีผู้ช่วยสอนด้วยนะครับ ห้องจริงคืออะไรเรามาดูกันก่อนนะครับ ห้องจริง คือลักษณะของกลุ่มหมากที่มีแต้มอยู่ภายในหนึ่งแต้มอย่างน้อยหนึ่งแต้มหรืออาจจะมีสองแต้มก็ได้นะครับ เห็นไหมครับแต่อย่างน้อยหนึ่งแต้มนี่นะครับ แบบนี้นะครับ ห้องจริง แล้วห้องจริงเนี่ยเวลาโดนอาตาลิเนี่ยนะครับ อาตาลิ พื้นที่จะไม่หายไป เพราะเวลาเราอาตาลิเราต้องอาตาลิทั้งกลุ่ม ห้องจริงเนี่ยนะครับเรา จะต้องอาตาลิเขาทั้งกลุ่มเลยนะครับไม่สามารถอาตาลิเม็ดใดเม็ดหนึ่งได้เพราะมันเชื่อมต่อกันหมดนะครับ นี่ ห้องจริงอาตาลิ ห้องไม่หายเห็นไหม เพราะว่าทำไมห้องไม่หายครับเพราะว่า ดำมันเชื่อมไม่ได้เพราะมันเป็นการฆ่าตัวตาย คือห้ามฆ่าตัวตายนะครับ อันนี้ ดำก็ลงไม่ได้เห็นไหมเออลมหายใจมันก็ไม่เพิ่มนะครับแล้วก็มันเป็นการฆ่าตัวตาย อ่าแล้วถ้าอันนี้ล่ะโดนอัตลินะครับ อ่า อุ้ย <laughs> เดี๋ยวผมลืมใช้งานผู้ช่วยผมนะแป๊บหนึ่ง <laughs> อันนี้เดี๋ยวคุณต้องโต้ตอบผมด้วยนะเออต้องพูดโต้ตอบผมด้วยนะเออนะครับอ่าอันนี้ พอผมนะครับ อัตลินะครับนะครับ ไปนะครับชื่อไปใช่ไหม
ครับผม
อ่าพอผมอัตลิปุ๊บ ผมถามไปนะครับ ห้องมันหายไปไหมครับ ห้องของดำหายไปไหม
หายครับ
ไม่หายสินี่ไงห้องของดำห้องของดำหนึ่งห้องก็คือหนึ่งแต้ม
อ๋อ ครับ
นะครับคำถามครับหมากดำสามารถ เล่นตรงนี้ได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ถูกต้องครับไม่ได้ครับเพราะว่ามันเป็นการ
ฆ่าตัวตาย
ถูกต้องครับเป็นการฆ่าตัวตายนะครับนี่นะฮะทีนี้ ห้องปลอมเป็นยังไงนะครับเราอันนี้คือคือชื่อมันตรงตัวเลยคือห้องจริงอ่ะ นะครับมันทำลายไม่ได้นะครับ มันทำลายด้วยการอัตลิไม่ได้แต่ถ้าจะกินห้องจริงก็ต้องกินทีเดียวต้องกินให้หมด นะครับเนี่ยวางขาวางปุ๊บ ดำตายหมดเลยก็ยกขึ้นมานะครับเนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ย
ครับ
อ่าห้องจริงอ่ะถ้าจะกินต้องกินให้หมด อ่าแต่ถ้าเป็นห้องปลอมนะครับ ความแตกต่างระหว่างห้องปลอมกับห้องจริง นะครับ ถ้ามุมของห้องเนี่ยมันหายไปหรือ ส่วนใดส่วนหนึ่งของห้องมันหายไปแล้วเราสามารถอาตลิส่วนใดส่วนหนึ่ง เพื่อให้พื้นที่ หรือห้องมันหายไปได้อันนี้คือห้องปลอมกลุ่มนี้คือห้องปลอม ดูนะครับอ่าดูนะครับอ่ะเรามาดูกัน นะถ้า อย่างนี้หายไป เสาเดียวอันนี้เหมือนเป็นบ้านเนาะมีสี่เสาเนาะหนึ่งสองสามสี่เนาะตรงมุมนะครับเนี่ยสี่เสาหนึ่งสองสามสี่ มีสี่เสาเนี่ยเป็นห้องจริงเราเห็นอยู่แล้วนะ หายไปเสาหนึ่ง นะครับ ยังเป็นห้องจริงอยู่ไหม ครับ หายไปเสาหนึ่ง อาตาลิ ห้องหายไปไหมครับ ห้องดำหายไปไหม
ไม่ครับ
อืมไม่นะครับไม่นะครับอ่ะเพราะว่าดำมันวางไม่ได้ไงวางไม่ได้แต่ถ้า ขาวอยากให้ห้องดำมันหายไปมีวิธีเดียวคือต้องกินให้หมด
ครับ
อย่างนี้ยังเป็นห้องจริงอยู่
ครับ
เห็นไหมหายไปเสาหนึ่งเป็นห้องจริงอยู่หายไปสองเสาเมื่อไหร่ นะครับ อาตาลิ ดำเชื่อม ห้องหายไปแล้ว
ครับ
เห็นไหมครับห้องหายไปแล้วอันนี้คือห้องอะไรห้องหายไป
ห้องปลอมครับ
ห้องปลอมถูกต้องนะครับอ้าว เมื่อกี้หายไปสองเสาก็เป็นห้องปลอมแล้วใช่ไหม ถ้าหายไปสามเสาอ่ะ ห้องปลอมแน่นอนอยู่แล้วนะครับ เนี่ยเพราะว่าอาตาลินะครับอาตาลิตรงไหนก็ได้เชื่อมนะครับ อาตาลิ เชื่อมเป็นห้องปลอม เห็นไหมครับอ่า ไม่มีเลยสักเสาหนึ่ง <laughs> ก็ก็ห้องปลอมไม่ต้องคิดมาก นะครับอ่าเราเห็นแล้วระหว่างความแตกต่างระหว่าง ห้องจริงกับห้องปลอม
ครับ
อ่าผมทวนใหม่นะห้องจริงคือถ้าจะกินต้องกินให้หมด เออต้องกินทั้งหมด แต่ห้องปลอมคือเราสามารถอาตลิกินส่วนใดส่วนหนึ่งได้แล้วทำให้ห้องมันหายไปได้ เห็นไหมหรือถ้าเราไม่กินเนี่ยถ้าเขาเชื่อมอ่ะ ห้องก็หายไป เห็นไหมครับเพราะเราอัตลิไปแล้วนะครับ
ครับ
อ่าอันนี้เหมือนกันอันนี้ มาดูตรงนี้ใหม่ ถ้าอย่างนี้เป็นห้องอะไรนะครับพออัตลิปุ๊บอ่าเดี๋ยวไปลองตอบดูนะครับ อ่าพอขาวอัตลิ เป็นห้องอะไรครับจริงหรือปลอมครับ
ห้องจริงครับ
ถูกต้องครับเพราะห้องมันยังมีอยู่แต้มมีอยู่ใช่ไหมอ่า อ้าวแต่ถ้ามันโดนอัตลิอัตลิ เชื่อม นี่เป็นห้องอะไรครับ
ห้องปลอมครับ
ถูกต้องห้องปลอม ไม่มีเม็ดนี้ก็เป็นห้องปลอมนะ
เพราะว่าตรงนี้
อ่าเพราะยังไงมันก็ต้องปิดอยู่แล้วใช่ไหม
ครับ
อ่าถึงดำไปเดินที่อื่นก็ถือว่ามันเป็นห้องปลอม
ครับ
อ่าอันนี้มีเสาเดียวเป็นห้องจริงได้เพราะอยู่ที่มุม เนี่ย อาตาลิ เป็นห้องอะไรครับ
ห้องจริงครับ
ถูกต้องครับห้องจริงครับแต่ถ้าโดนอาตาลิ อันนี้เป็นห้องอะไรครับถ้าอย่างนี้ เพราะขาวกินได้ขาวกินเม็ดนี้ได้เป็นห้องอะไรครับ
ห้องปลอมครับ
ถูกต้องครับตอบดังๆเลยครับเดี๋ยว
ห้องปลอมครับ
เออเดี๋ยวคนดูไม่ได้ยินดังอีกดังอีก
ครับผม
ห้องปลอมครับ
ห้องปลอมครับ
เหมือนสอนทหารนะตอนเนี้ย เห็นไหมแต่ถ้าเชื่อมไปแล้วก็ห้องไม่มีแถมจะโดนกินด้วย เห็นไหม
ครับ
อ่าคราวนี้เรารู้เรารู้แล้วนะครับห้องจริงห้องปลอมคืออะไรคราวนี้ มันจะเชื่อมมาถึงเรื่องหมากเป็นหมากตายนะครับ ถ้าเรามีสองห้องจริง ติดกันนะครับ สองห้องจริงติดกัน อ่า เห็นไหม อ่าช่วยเอาขาวมาเรียงล้อมหน่อยครับ นี่ครับ อืม แบบเนี้ย คือหมากรอดหรือหมากเป็น life and death life นี่ก็แปลว่าชีวิต หรือ รอด นะครับ death ก็คือตายนะครับอันนี้คือหมากรอดเพราะอะไรถึงรอด ขาววางตรงนี้ได้ไหมคำถาม เล่นได้ไหม ไม่ได้นะครับเพราะอันนี้คือฆ่าตัวตาย
ครับ
วางลงไปแล้วไม่ได้กินแล้วลมหายใจหมดเลยถือว่าฆ่าตัวตายนะครับ วางตรงนี้ได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ตอบดังๆหน่อยครับ
ไม่ได้ครับ
ดังอีกครับ
ไม่ได้ครับ
โอ้ย ดังได้แค่นั้นเหรอ
ครับ
ไม่ได้นะครับไม่ได้นะครับเออวาง
ครับ
แบบนี้ได้ไหม ฮาเลลูยาอันนี้ไว้สอนเด็กนะเด็กชอบไง ฮาเลลูยานี่ ได้ไหมวางทีละสองหมากได้ไหม
ไม่ได้ครับ
เออมันก็ผิดกติกาสิใช่ป่ะเออก็เอาออกนะครับ
ครับผม
นี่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  นะ อ่ะอันเนี้ยถือว่าเขาเรียกว่าหมากเป็นหรือหมากรอด
ครับ
แบบนี้ดำเนี่ยเป็นอมตะไม่มีวันตายแล้ว
ครับ
นะครับอ่าภาษาอังกฤษ immortal โอ้โคตรเท่เลยอมตะ แต่ถ้าขาวอยากให้ดำตาย ดูนะครับ ให้วางไปจุดเดียวกัน เราเรียกจุดนี้ว่าจุดแบ่งห้องหรือจุดชี้เป็นชี้ตายนะครับ ตรงนี้นะครับ ดูก่อนนะครับ ดูก่อน <laughs> ตรงนี้จุดชี้เป็นชี้ตายนะครับ พอขาววางไปแล้วปุ๊บเนี่ย ถ้าดำอัตริขาวดำเหลือกี่ลม
ดำเหลือกี่ลมครับ
หนึ่งลม
หนึ่งลมครับ
หนึ่งลมนะครับ อย่างเงี้ยขาวกินเลย ขาวกินทั้งหมดเลย เห็นไหมเออนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อขาววางตรงนี้ปุ๊บ ดำตายดำเขาจะตัดจะถูกตัดสินไปเลยว่าตายแล้วนะครับ แต่ยังไม่ต้องหยิบออกนะ ถ้าจะหยิบออกมีกรณีเดียวคือ ต้องวาง ให้หมด วางปิดลมให้หมดนะครับ อ่ะคราวนี้เอาใหม่ ดูใหม่นะครับ ถ้าดำอยากรอดนะครับ ให้วางตรงกลาง เห็นไหมสร้างสองห้องจริง ถ้าขาวอยากฆ่าดำถ้าเป็นตาขาวก็ให้วางตรงกลาง เห็นไหมครับ
ครับ
ดำจะตาย จุดเป็นและจุดตายคือจุดเดียวกัน อ่าถ้าขาวไปวางผิดจุดปุ๊บ โดนกิน อ้าวดำได้สองห้องจริงเลย เป็นอมตะ อ่าอันนี้เป็นอมตะนะ ต่อนะครับ อันนี้รูปร่างหมากแบบนี้เราจะเรียกว่า ห้องเดียวสามจุด อ่าต่อไปนะครับ ผมจะถามนะครับ แล้วไปวางหมากเพื่อตอบนะครับ อันนี้เป็นรูปร่างนะครับ สี่จุดสามเหลี่ยมนะครับ ดำวางตรงไหนนะครับ เป็นสองห้องจริง เป็นอย่างน้อยสองห้องจริง ดำต้องวางตรงไหนครับ ง่ายๆเลยครับ แบบเมื่อกี้เลยครับ ไม่ต้องคิดมากเลยครับ เห็นปุ๊บวางได้ปั๊บเลยครับ ตรงไหนที่มันแบ่งออกเป็นอย่างน้อยสองห้องครับ
ตรงนี้ครับ
ถูกต้องครับ เห็นไหมแต่จริงๆมันเป็นสามห้องใช่ไหม
ครับผม
แต่มันเป็นห้องจริงหมดเลยนะ
ครับ
เห็นป่ะ อย่างเงี้ย วางได้ไหม ไม่ได้
ไม่ได้ฆ่าตัวตายครับ
อันนี้วางได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ อันนี้วางได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ อันนี้เป็นอมตะแล้วนะ อันนี้มาดูตรงนี้ใหม่นะครับ อ่าเมื่อกี้สอนแบบล่วงหน้าไปนิดนึง <laughs> แต่ถ้ามันมีห้องปลอมหนึ่งห้อง นะครับ ห้องปลอมหนึ่งห้องเนี่ยอัตลิ อันนี้เชื่อม อันนี้โดนกินแน่นอน ตู้ม ตายหมดเลยใช่ไหมยกออกนะครับ เนี่ยถ้าหากว่ามันมีห้องจริงห้องหนึ่งห้องปลอมห้องหนึ่งหมากนี้ถือว่าเป็นหมากอะไรครับ หมากตาย อันนี้ถือว่าเป็นหมากตายไปแล้วนะ แต่ยังไม่ต้องโดนยกออกเพราะว่ายังลดลมหายใจไม่หมด
ครับ
นะครับ อ่า อันนี้ผมจะถามไปนะครับ ตรงนี้เป็นห้องจริงหรือห้องปลอม เรานับลมดูครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เนี่ย ห้าเม็ดเนี่ย มันมีหนึ่งลมใช่ไหม แสดงว่ามันโดนอัตลิอยู่ ใช่ป่ะ อันนี้เป็นห้องจริงหรือห้องปลอม มันโดนอัตลิอยู่นะ แล้วมันก็ต้องเชื่อม ห้องจริงหรือห้องปลอมครับ ถ้า ถ้าต้องเชื่อม
ห้องจริงครับ ห้องปลอมเหรอครับ
ห้องปลอมครับผม <laughs> ก็ห้องมันหายไปไง
<laughs>
ถ้าห้องมันหายไปคือห้องปลอม
อ๋อ
เออ อ่ะ แล้วอันนี้ล่ะเนี่ย ห้าเม็ดเนี่ย มันถูกอัตลิอยู่ แล้วมันก็ต้องเชื่อม มันเป็นห้องอะไรครับ
ห้องปลอมครับ
ห้องปลอมนะครับ
ครับ
สองห้องปลอมตายแน่นอนครับ เนี่ยเป็นหมากตาย
ครับ
เห็นไหม เชื่อมปุ๊บ ขาวก็กิน เห็นไหม
อืม
อ่า เพราะฉะนั้นพื้นฐานแล้วหมากรอดจะมี จะต้องทำให้ได้นะครับ อย่างเดียวก็คือสองห้องจริง ต้องทำให้ได้อย่างน้อยสองห้องจริงถึงจะรอดนะครับ อ่า มาดูนะครับ บางคนอาจจะงง เอ๊ะ แล้วถ้าแบบนี้เป็นห้องจริงหรือห้องปลอมนะครับ คือไอห้องจริงเนี่ยนะครับ ถ้าหากว่ามันไม่มีรอยตัดเลยนะครับ เอาง่ายๆ ถ้ามันไม่มีรอยตัดเลยเนี่ยนะครับ แล้วมันไม่สามารถโดนอัตลิให้ห้องมันหายไปได้ ยังไงมันก็เป็นห้องจริงนะครับ เนี่ยแบบนี้ แบบนี้ตรงนี้นะครับ เป็นห้องจริงหรือห้องปลอม
ห้องจริงครับ
ถูกต้องนะครับ เพราะขาวเข้าได้ไหม ไม่ได้ ก็โดนกินเข้าตรงนี้ก็โดนกินใช่ป่ะ
ไม่ได้ครับ ครับ
เออ แล้วต่อให้ดำกินอันนี้ไปแล้วนะครับ แล้วอัตลิห้องดำหายไปไหม
ไม่ครับ
ไม่หาย นี่คือห้องจริง
อืม
เห็นไหม อ่า ตรงนี้จะกี่แต้มก็ได้นะ
ครับ
เออ ถ้าหมด ถ้ามัน มันโดนอัตลิแล้วห้องไม่หายไปยังไงก็คือห้องจริงนะครับอืม
อืม
อ่ อ่ะอันนี้คำถามนะครับ อันนี้ห้องปลอมเห็นอยู่แล้ว อันนี้ห้องจริง อันนี้เป็นหมากรอดหรือหมากตาย หมากดำเนี่ยรอดหรือตาย ก็มันมีห้องจริงห้องหนึ่งห้องปลอมห้องหนึ่ง
หมากตายครับ
ถูกต้องนะครับนี่ ตอบดังๆหน่อยครับ
หมากตายครับ
เหมือนผมเป็นผู้หมวดอะ <laughs> กับเรียนสอนทหารเกณฑ์ไงไม่รู้ อ่าถูกต้องนะครับอ่าอันนี้เริ่มเข้าใจแล้วคราวนี้เรามาตอบคำถามกันนะครับ เมื่อกี้นะครับมันจะมีห้องเดียวสามจุดนะครับเมื่อกี้เราทำไปแล้วเห็นไหมห้องเดียวสามจุดแบบนี้นะครับอ่าแบบนี้ อ่า ดำเดินให้รอดสร้างสองห้องจริงต้องเล่นตรงไหนครับ ครับเห็นปุ๊บก็รู้ปั๊บแล้วครับนะครับต้องเล่นตรงไหนครับจุดแบ่งห้องจุดชี้เป็นชี้ตายต้องเล่นตรงไหนครับ
เดินให้รอดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ หนึ่ง สองสามวางครับ ไม่ถูก <laughs> ดำต้องสร้างสองห้องจริงต้องเล่นตรงไหนอ่าให้โอกาสอีกทีหนึ่ง
สร้างสองห้องจริงใช่ไหมครับ
เออดำถึงจะรอดไง
ครับ
เออเนี่ยหมากรอดใช่ไหมสองห้องจริง อ้าวถ้าขาวจะฆ่าดำล่ะ ที่ตามที่เราเรียน จุดเป็นและจุดตายคือจุดเดียวกันขาวต้องเล่นตรงไหนดำถึงตาย
นี่ครับ
อุ้ยเอาอย่างนี้ดำก็รอดสิ เนี่ยดำก็รอดดำก็สร้างสองห้องได้สิ
อืม
เออเราต้องเล่นยังไงจุดเป็นและจุดตายคือจุดเดียวกันถ้าขาวจะฆ่าดำ
ก็ต้อง
ถูกต้องนะครับเพราะว่าอะไรถ้าดำมาตาลิขาวก็ทำไง กิน เห็นไหม
อ๋อ
เออเห็นไหม
ครับผม
นะครับอ่ะคราวนี้มาตอบคำถามต่อนะนะครับ ดำสร้างสองห้องจริงครับอันนี้รูปร่างหมากนี้เรียกว่าสาม สี่จุดสามเหลี่ยมนะครับ หรือสี่จุดพีระมิดนะครับ อ่าลองวางดูครับดำสร้างสองห้องจริงครับเล่นตรงไหนครับ
นี่ครับ
ถูกต้องครับเห็นไหมง่ายๆเลยนะอ่ะขาวฆ่าดำอ่ะ ถูกต้องนะครับเอ้โอ้ชิวๆนะครับอันนี้ สามจุดรูปตัว L ดำ เดินให้รอดครับสร้างสองห้องจริง
สาม
นี่เก่งมากครับนะแหม ชมเหมือนเด็กเลย <laughs> อ่านี่วางไปก็เห็นอยู่แล้วเนี่ยขาวขาวลงได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหมเป็นสองห้องจริงนะเป็นอมตะแล้วนะนะครับ
ไม่ได้ครับ
แต่อันนี้เป็นสี่จุดขนมปังนะครับเรามีชื่อเรียกขนมปังอันนี้คือตายแน่นอน จำไว้เลยนะครับว่าดำตายแน่นอนเพราะว่าดำจะสร้างสองห้องจริงต้องวางถึงสองหมาก ถ้าวางถึงสองหมากอย่างนี้ไม่รอดครับเพราะวางไปหมากแรกปุ๊บ ขาวก็สกัดจุดเลยเห็นไหม เออพอวางไปหมากหนึ่งปุ๊บมันเป็นรูปตัว L สกัดจุดอีกแล้ว อ้าววางตรงนี้ก็สกัดจุดอีกแล้ว ดำจะรอดได้วิธีเดียวคือขาวปล่อยขาวปล่อยให้ นะครับ ดำ ได้วางสองหมากคือได้วางสองตาเดินตรงเนี้ย นะครับดำถึงจะรอด อ่าสี่จุดขนมปังก็คือเหมือนขนมปังไงโดนกินแน่นอน อ่าแต่มันก็เป็นห้องจริงนะเห็นไหม
ครับ
เป็นห้องจริงนะต่อไปนะครับ ห้าจุดรูปมีด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามันเหมือนมีดไงอันนี้ด้ามนี้ใบมีด ดำสร้างสองห้องจริงเล่นตรงไหนครับ หาจุดแบ่งห้องให้เจอเก่งมากครับถูกต้องนะครับนี่สุดยอดเลยอันเนี้ยเห็นไหมขาววางลงไปยังไง วางไม่ต่อไปไม่ได้แล้วเพราะอะไรฆ่าตัวตายเห็นไหมทำลายห้องไม่ได้อันนี้ก็ห้องจริงเห็นไหมครับ
ครับ
อ่าห้าจุดรูปมีดผ่านนะครับ ต่อไปนะครับ หกจุด รูปปลาทองหรือปลาตะเพียนนะครับแล้วแต่คนจะเรียกเนาะ เอออ้าว ดำนะครับ ดำฆ่าขาวครับ ดำเอ้ยไม่ใช่ ดำเดินให้รอดสร้างสองห้องจริงครับ ต้องเล่นตรงไหนครับห้าจุดรูปปลาตะเพียนครับ เป็นหมากดำครับ <laughs> ถูกต้องครับอ้าวขาวฆ่าดำอ่ะเล่นตรงไหน
นี่ครับ
นี่เข้าใจแล้วอันนี้แสดงว่าเข้าใจแล้วแน่นอนแล้วนะครับ อ่าต่อไปนะครับ อันนี้ ห้าจุด ดอกไม้นะครับ เมื่อกี้น่าจะเป็นหกจุดปลาตะเพียนเนาะผมพูดผิดเนาะหกจุดปลาตะเพียนนะครับอันนี้ห้าจุดดอกไม้ดำเดินให้รอดสร้างสองห้องจริงครับ ดีครับนี่สุดยอดเลยอ่ะขาวฆ่าดำครับ เห็นไหมมันไม่มีสองห้องนะครับเนี่ยนะครับอธิบายให้ดูคือถ้าดำไปกินขาว ไปกิน ขาวกินเลยตุ้มดำหายหมดเลยเห็นไหมครับก็คือแล้วถ้ากินอ่ะถ้า ต่อให้ขาวปล่อยให้ดำกินไปด้วย เหลือกี่ลมครับ
หนึ่งลมครับ
เนี่ยครับเออมันโดนสกัดจุดไปแล้วไง
ครับ
อ่าจุดเขาเรียกจุดอะไรชี้เป็นชี้ตายนะอ่า เดี๋ยวขอดูก่อนแป๊บหนึ่งนะมีเหลือรูปร่างหมากอะไรอีกนะครับ ปลาตะเพียนไปแล้วปังตอไปแล้วนู่นนี่นั่น โอ้โห น่าจะครบแล้วนะครับสำหรับรูปร่างหมากพื้นฐานหมากเป็นหมากตาย Life and Death นะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่